เป็นเครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยภายใน 24 ชั่วโมงค่ะอ่าหลัก
ใช่
ใช่หลัก
การของเราก็คือจะใช้ตัวจุลินทรีย์เข้าไปร่วมกับเศษอาหารที่เราทิ้งลงไปอะค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ใส่มะพร้าวสับ
อืม
ค่ะเครื่องก็จะหมุนนะคะ เครื่องเขาจะใช้วิธีการกลับกรองเนี่ยค่ะเขาจะหมุนตัวมอเตอร์ใบพัดเนี่ยเขาจะหมุนแล้วนี้ทำจากสแตนเลสนะคะ
อืมอ๋อ
มันจะหมุนครึ่งชั่วโมงพักสิบนาทีหมุนครึ่งชั่วโมงพักสิบนาที เป็นเวลา 24 ชั่วโมง แล้วก็จะกลายออกมาเป็นปุ๋ยหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
อืม
อืม
โอ้
อ๋อใช้ตัวนี้เพื่อซับพวกน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ เอ่อไอ้ขุยไอ้มะพร้าวสับเนี่ยใช้เพื่อในการซับพวกน้ำพวกไขมัน
ซับใช่ไหมถูกไหมถูกไหม
อ๋อ
ค่ะ
เออ
แล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่เราผลิตขึ้นมาเองค่ะ
อ๋อ ก็ต้องมีจุลินทรีย์ใส่เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็กลายเป็นมีชีวิตได้เพราะมีน้ำพวกนั้น
ขอด้วยหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
ขอดูจุลินทรีย์หน่อยฮะ
จุลินทรีย์
อ๋อ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เราพัฒนาขึ้นมาหรือว่า
ใช่พัฒนาขึ้นมาเองค่ะ ผลิตเองเลยค่ะ เจ้าของฟาร์มเขาเป็นคนทำเองค่ะ
อ๋อ โห ดูมาตรฐานนะเนี่ย
เพราะว่าโมเดลแรกๆอ่ะทำคือใช้ถังสองร้อยลิตรอะค่ะถังสีฟ้า
อืม
ทำแล้วก็แล้วก็มันค่าของดินของปุ๋ยที่ออกมาเนี่ย มันใช้งานได้จริงอะค่ะมันมีค่าของเอ่อแร่ธาตุอะไรต่างๆครบถ้วน
อืม อืม คือความร้อนนี่หายไปหมดเลย
ไม่ต้องใช้ความร้อนด้วยค่ะ
ไม่ใช่ ปุ๋ยที่ออกมาเนี่ยมันไม่ไม่ร้อนไม่เลย
มันมีมันจะร้อนนิดๆอุ่นๆนะคะอุ่นๆ
อ๋ออุ่น
เพราะว่ามันมีการ ferment ของไอตัวไอไอตัวจุลินทรีย์อะค่ะ มันทำงานมันก็จะมีมันจะมีอุณหภูมิของมัน แต่ตัวเครื่องเราไม่ได้ใช้ความร้อน เราใช้มอเตอร์หมุนเอา
อ๋อใช้แค่หลักการหมุน
แค่หมุนแกน
ใช่ค่ะ
แค่หมุนแกนพี่แค่คุกอะ
ยี่สิบสี่
อ๋อ
เพราะง่ายก็เหมือนหลักการคุก
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ
ค่าไฟเจ็ดบาทอะ
อืมมันการคุกอะ
อ๋อเหมือนเหมือนคุกปูนอย่างเงี้ย
ใช่
มันคุกถูกต้อง
ใช่
อืม
เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนั้น
สำคัญอยู่ที่ตัวจุลินทรีย์ที่เราใส่เข้าไปแล้วก็
อ่าความเร็วในการพัดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราเราก็ต้องไปตั้งค่าเรื่องของความเร็วระยะหยุดอะไรของมันเนี่ยอ๋อ
มันมีการพัก ใช่ เครื่องนี้จะเซตให้อัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว
อันนี้จะเป็นวงวงจรของมันนะ
ตัวพวก
ค่ะมีวงจรที่ควบคุมให้
ครับ
อืม
อันนี้ขายเครื่องเท่าไหร่ครับ
ตัวเนี้ยจากราคาห้าหมื่นห้าในโปรโมชั่นในงานจะเหลือห้าหมื่น
อ๋อ ทำปุ๋ยได้กี่กิโลครับ
ตัวมอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ ทำปุ๋ยได้กี่กิโลต่อรอบอ่ะ
ยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโล
ใช้
ตัวเนี้ยมันจะไม่เป็นสนิมค่ะ
บางกระเจ้าฟาร์มอยู่ที่
อืม
ตัวพลาสติกตัวเนี้ย
เอ่อ บางกระเจ้าตรงก่อนถึงตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่เองค่ะ
อ๋อบางกระเจ้านะครับ
สมุทรปราการพระประแดง
เอสถึกยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
อ๋อ อืมโอ้อย่างดีนะเนี่ย
เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ใช่ค่ะเขาใช้อ่าพลาสติกตัวนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเหนียวทนแล้วก็ไม่เป็นสนิมไม่เป็น
นี่พลาสติกอย่างดีค่ะ เหนียวทน เบา
คือแว็บแรกผมนึกว่าเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศอ่ะ
สนิม
อืม
เพราะว่าปกติอะนะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ถังไม้เก่าๆถังพลาสติกฟ้าฟ้ามาดัดแปลงเลย
ไม่ตอนทำเองที่ฟาร์มอ่ะ ก็คือใช้หลักการแบบนั้นเก่าๆแบบนั้นเลยค่ะแต่ว่าพอ
อ่า อ่า ได้ฮะ
เป็นลูกกอก
เอ่อ คุณเจอไปเจอคุณโอเจ้าของสัมพันธ์โมเดลเอ่อ
อ่า
นี่ไง
เจอ
โนด้วยกันที่หมวกที่โล่กาเนี่ย
ใช ซีพีอะไรเงี้ยเขาสนใจอ่ะเขาก็เลยมาร่วมหุ้นลงทุน
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
เนี่ยค่ะ
กัน
โอเค
เขาใช้เศษ
อ๋อ
อาหารแบบเนี้ยแหละค่ะใส่ลงไป
นี่ไงผมเพิ่งเดินมาจากพี่เม้งไง
อ่าเนี่ยค่ะ
อ๋อแบบนี้ได้เลยเนาะ
ปกติ
มาลง
ใช่ค่ะแบบนี้ได้เลยผสมกับจุลินทรีย์แล้วก็กากมะพร้าว
ผมไปผมไปกับแกตอน ปีใหม่แก
ค่ะ
อืม
ยิงสี่ไพ่หกสามพัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ส่งออกได้นะ
เนี่ยค่ะมันก็จะออก
ใช่
ต้อง
กำลังวางแผนเลย
ต้องออกไปงานแฟร์ต่างประเทศ ไปที่
เราต้องเดินสายไปต่างประเทศ
ใช่ใช่ที่ฝรั่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือถ้ามันเป็นนวัตกรรมแล้วก็อันนี้ไปได้แน่นอน <laughs> สนับสนุนเนี่ย ดีมากพี่
เนี่ยแบรนด์คนไทยทำเองแล้วราคาถูก เพราะว่า
ใช่
ถ้าเป็นเครื่องต่างประเทศเนี่ยสี่ห้าแสนอะไซส์ขนาดเนี้ย
โอ้ ต่างประเทศนี่เขาบวกค่าไอเดียไปเยอะมากอ่ะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้มาตรฐานได้ครับพี่ สู้ๆนะครับ
ตอนนี้เปิดตัวอยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะพรุ่งนี้เหมือนกัน
อ๋อ โอเค ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ปั่นแล้วเหมือนไอติมเลยเด็ก
ใช่ค่ะ จะลักษณะเป็นเชอร์เลค่ะ
แก้วเท่าไหร่เนี่ย
เริ่มต้นที่แปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าไม่เคยกินแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือเอาเข้าไปตรงแก้วเลยแล้วก็ให้เขาปั่นค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปลงที่ไหนเลยค่ะ.